ครับจะมาพูดถึงเรื่ององุ่นนิ้วมือแม่มดนะครับ องุ่นที่กำลังได้รับความนิยมบริโภคกันไปทั่วโลกทีเดียวนะครับ องุ่นชนิดนี้ก็ออกมาสู่ท้องตลาดได้สักประมาณ หกเจ็ดปีแล้วนะครับก็เป็นถือต้องถือว่าเป็นพันธุ์ใหม่แล้วก็เป็นพันธุ์ที่ราคาแพงมากที่สุดในปัจจุบันก็กำลังกระจายผลผลิตไปทั่วโลกแต่ว่าผลผลิต ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการเนื่องจากว่ายังปลูกกันน้อยมากนั่นเองนะครับสำหรับในประเทศไทยเรานั้นก็มี องุ่นชนิดนี้มาวางขายอยู่เหมือนกันนะครับ อมองเห็นที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับที่กรุงเทพล่าสุดนี้ก็ อยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยหกสิบบาทก็ต้องถือว่าเป็นองุ่นที่มีราคาแพงมากที่สุดนะครับอันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของการปลูกองุ่นสนใจในเรื่องของ องุ่นนิ้วมือแม่มด ลักษณะยาวๆสีดำนะครับก็บอกว่าเหมือนนิ้วมือแม่มดก็เลยตั้งว่าองุ่นนิ้วมือแม่มดนั่นเองนะครับผมก็ได้ทดลองซื้อมา บริโภคนะครับก็รสชาติหวานจัดนะครับมีเมล็ดเล็กๆเรื่อง ที่จะพูดในวันนี้ก็เป็นแค่ความเป็นมาแล้วก็แรงบันดาลใจนะครับยังไม่พูดยังไม่ได้บอกเล่าเรื่องการหาพันธุ์มาเรื่องการวิธีปลูกอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่ง คอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่ว่าจะหาพันธุ์ที่ไหน จะปลูกได้อย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าบางทีผมจะไม่มีเวลาเข้ามาตอบนั่นนะครับ ช่วงนี้ให้ดูเป็นแรงบันดาลใจก่อนว่าองุ่น ในประเทศไทยเรานั้นเป็นผลไม้ที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าราคาดีแล้วก็ การปลูกนั้นก็ใช้เวลาไม่นานเกินไปองุ่นเนี่ยนะครับถ้าเราปลูกอย่างถูกต้องนะครับดูแลอย่างถูกต้องอายุประมาณสองปีเศษๆนี้คือสามารถที่จะเก็บผลผลิต ขายได้แล้วนะครับก็คือ หนึ่งปีหกเดือนที่เราปลูกมานั้นถ้าเราดูแลอย่างดี บำรุงต้นมาอย่างดีเราก็สามารถที่จะพรุนใบได้ภายหลังจากพรุนใบสักประมาณ สี่ถึงหกเดือนไม่เกินนั้นนะครับก็ประมาณสี่เดือนนั่นนะครับก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้เพราะฉะนั้นใช้เวลาแค่ประมาณสองปีเราก็สามารถที่จะมีผลผลิตไปวางขายริมถนนได้แล้วนะครับผมชอบพูดว่า เอาผลผลิตไปวางขายริมถนนอันนี้เพราะว่าเราอยากจะให้ ผู้ปลูกก็คือเกษตรกรนั่นนะครับนำผลผลิตไปขายเองปัจจุบันนี้ท้องตลาดนั้นมีวิธีการ ทางด้านการตลาดเยอะนะครับเราไม่จำเป็นที่ จะปลูกเยอะนะครับปลูกน้อยๆก่อนเริ่มจากสักประมาณสองร้อยตารางวาหรือหนึ่งไร่ถ้าเกิดมันดีแล้วเราก็ค่อยขยายไปในขณะเดียวกันก็ ช่วงเวลาที่ เอ่อ เราปลูกไม่เยอะนั่นนะครับ จะทำให้เรา มีความชำนาญในการศึกษา ดูแล เรื่องของกระบวนการผลิต ผลิตอย่างไรที่จะได้องุ่นต้นเจริญเติบโตงอกงามดี ติดดอกติดยอดอ่อนดีนะครับ แล้วก็สามารถดูแลผลผลิตไปจนแก่จนสุกจนสามารถเก็บผลผลิตมาได้ ขณะเดียวกัน ผลผลิตของเราก็ควรจะเป็นผลผลิตที่ปลอดภัยไร้สารพิษ กระบวนการปลูกก็ควรจะปลอดภัยไร้สารพิษ เพราะฉะนั้น องุ่นของเรานั้นก็แนะนำนะครับว่าให้ทำเป็น องุ่นอินทรีย์ ซึ่งเวลาได้ผลผลิตนั้นเราสามารถที่จะติดตั้งป้ายนะครับว่า องุ่นดำนิ้วมือแม่มด ปลอดภัยไร้สารพิษ ถ้ามีป้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีซุ้มมีจุดที่วางขายริมถนนสายหลักที่ผู้คนผ่านไปมาเยอะๆนั่นนะครับ รับรองได้ว่าขายดีอย่างแน่นอน แต่ว่าเมื่อเราปลูกเองแล้วเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปขายแพงๆเหมือนในศูนย์การค้านะครับ ในศูนย์การค้าเขาขาย สี่ร้อย ห้าร้อย บาทนะครับ เราก็ขายสักประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ บาท แค่นั้นก็พอแล้ว เพราะว่า องุ่นนั้นเป็นพืชที่ให้ผลผลิตสูงมากนะครับ บนพื้นที่ หนึ่งไร่นั้น ถ้าดูแลจัดการดีก็ให้ผลผลิตถึงประมาณ สี่ถึงห้า ตันต่อครั้งนะครับ ต่อรอบ ปีละประมาณหนึ่งครั้งเราทำได้ ถ้าเราจะทำมากกว่านั้นเราต้อง วางแผนในเรื่องการทำหลังคาเป็นหลังคาพลาสติก โปร่งแสงนั่นนะครับ เพื่อที่จะป้องกันฝน เพราะว่า ถ้าเราไม่สามารถที่จะบังคับน้ำฝนได้นะครับ ฝนตกลงมาแล้วก็มาโดนต้น มาโดน พื้นที่การปลูกของเราทั้งหมด ต้นองุ่นก็จะดูดเอาน้ำเข้าไปเยอะ แล้วก็ถ้าผลผลิตผลผลิตของเราออกในช่วงฤดูฝน ผลมันมันก็จะแตกหมด คือไม่ได้ผลผลิต และอีกอย่างหนึ่ง การดูแลโรคแมลงในช่วงฤดูฝนนั้นก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเชื้อราโดยเฉพาะ ราดำราสนิม ราน้ำค้างเนี่ยนะครับ ก็จะระบาดมากทีเดียวนั่นนะครับ อันนี้คลิปนี้นะครับให้ดูเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็พูดในเรื่องทั่วๆไปไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นขออภัยนะครับ คนที่ รีบร้อนนะครับ อยากจะรู้ว่าหาพันธุ์ที่ไหน หาพันธุ์มาอย่างไรก็อย่าพึ่งนะครับ เพราะคลิปนี้จะยังไม่พูดถึงเอาไว้คลิปหน้า คลิปนี้ให้ดูโดยภาพรวมอย่างที่บอกแล้วนะครับว่า หนึ่ง องุ่น ดำ นิ้วมือแม่มดนี้เป็นองุ่นที่ราคาดี สอง ในประเทศไทยของเราปลูกได้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจังหวัดไหนก็ปลูกได้ สาม เราสามารถหาพันธุ์ได้อย่างแน่นอน อ่ะ พูดได้เลยก็ได้นะครับว่าเราสามารถที่จะเพาะจากเมล็ดที่เราบริโภคก็ได้ แล้วก็หรือปัจจุบันนี้ถ้าเราเข้าไปในเฟซนะครับ ก็ พิมพ์ว่าองุ่นต้นพันธุ์องุ่นนิ้วมือแม่มดก็จะมีผู้ขายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมมาพูดตรงนี้ผมเพียงแต่ให้ความรู้นะครับไม่ได้มีอะไรขายนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาถามว่ามีขายที่ไหนขายเท่าไหร่อะไรผมไม่มีขายนะครับก็มาทำเป็นความรู้ให้เฉยๆส่วนคนที่คิดว่าผมไม่มีความรู้เพียงพอที่จะบอกเล่าเคยปลูกองุ่นเหรอเคยทำเหรอเอาความรู้มาจากไหนถ้ามาถามแบบนี้ก็ไม่ต้องมาฟังนะครับไม่ต้องมาดูนะครับไปที่อื่นได้เลยนะครับตรงนี้ให้เฉพาะคนที่มีความเชื่อมั่นว่าผมสามารถที่จะบอกได้และก็เวลาผมมาพูดอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้มานั่งอ่านหนังสือนะครับผมพูดไปตามความรู้ที่ตัวเองมีทำไมผมจะไม่เคยทำอะไรก็ตามนะครับที่ เรา มาพูดเรามาบอกเล่านั้นเราต้องเคยทำมาแล้วเราต้องมีประสบการณ์เราต้องมีความรู้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมานั่งพูดแล้วก็คนบางคนนะครับผมอยากจะตอบโต้บ้างเหมือนกันนะครับที่มาคอมเมนต์ต้องให้ผมมานั่งลบบ่อยๆคำคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำหยาบคายนั่นนะครับ มา อ้างว่าเคยปลูกเหรือเคยทำหรือไอ้คนแบบนี้ไม่เคยทำหรอกสักแต่มาพูดอะไรเงี้ยคุณต่างหากแหละครับที่ไม่เคยทำสักแต่มาพูดผมทำการเกษตรมา ยี่สิบสามสิบ ปีผมลูก เกษตรกรนะครับเกิดมาก็เป็นเกษตรกรปัจจุบันนี้มีสวนมีพืชแทบทุกชนิดอยู่ใน เป็นของตัวเองนั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น สวนยางนะครับสวนกระท้อน สวนปาล์มนะครับมะขามหวานมะม่วงเยอะแยะไปหมดองุ่นผมก็เคยทำมาตั้งเยอะแยะเพราะฉะนั้นเวลาผมพูดตรงนี้ขอคนที่ไม่มีความรู้คนที่ ไม่เคยทำจริงๆตัวเองไม่เคยทำแต่มาด่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เพลาๆลงด้วยนะครับ คนที่ ควรจะเข้ามารับฟังคือคนที่พร้อมที่จะ รับฟังผู้อื่นก็คือเป็นคนที่ไม่เป็นน้ำล้นแก้วพร้อมที่จะเทน้ำใส่ความรู้ให้กับตัวเองได้เหมือนคนที่มีแก้วอยู่ในมือคนน้ำล้นแก้วก็คือเทอารมณ์เทอะไรลงไปก็รับไม่ได้เพราะน้ำมันล้นแก้วแล้วแต่คนที่เป็นน้ำพร่องแก้วอันนั้นคือคนที่สามารถที่จะรับความรู้จากผู้อื่นได้เสมอตรงนี้ใครที่ไม่อยากได้ความรู้ก็ไม่ต้องดูนะครับก็ให้ดูแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะได้ความรู้ว่าเออวิธีการปลูกองุ่นไร้เมล็ดมันทำอย่างไรองุ่นนิ้วมือทำอย่างไรทำให้ได้ผลผลิตได้ขนาดไหนเนี่ยก็ลองติดตามไปดูนะครับคลิปนี้ ก็อย่างที่บอกว่าจะให้ดูโดยภาพรวมนะครับภาพรวมก็คือเหมือนที่บอกก็คือประเทศไทยเราปลูกได้ราคาดีนะครับแล้วก็ปลูกในพื้นที่จังหวัดไหนก็ได้เราสามารถดูแลผลผลิตได้อย่างดีโดยแนวทางอินทรีย์ชีวภาพนะครับไม่ต้องเอาเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าองุ่นนั้นถ้าผลผลิตปลอดภัยผู้บริโภคจึงจะนิยมนะครับถ้า กินเข้าไปแล้วมีอันตรายต่อร่างกายนี้ก็ไม่อยากแนะนำโดยเฉพาะอย่างยิ่งองุ่นที่เราซื้อจากท้องตลาดนั้นบางครั้งเราก็ต้องยอมรับนะครับว่า ผลผลิตยังแข็งอยู่นะครับแต่ก้านนี้เหี่ยวไปหมดแล้วไม่รู้ว่าเขาแช่ยาอะไรนั่นก็มันค่อนข้างอันตรายเพราะฉะนั้นองุ่นก็ถือว่าเป็นผลผลิตทางการเกษตรเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ ตลาดเปิดกว้างเราสามารถทำตลาดเองได้ไปขายริมถนนสายหลัก สร้างเพิง ขึ้นมานะครับมีป้าย หรือว่าทำหน้าสวนของเราเองหรือว่าขายทางออนไลน์ทุกอย่างทำได้หมดขอให้เป็นคนที่มีแนวความคิดรู้จักที่จะ ศึกษาหาข้อมูลหาความรู้องุ่นนั้นสามารถที่จะ ทำค้างได้หลายลักษณะนะครับจะทำค้างแบบรั้วบ้านก็คือก็คือขึงเป็นยาวๆแบบแบบที่เราทำรั้วบ้านก็ได้นะครับหรือจะทำแบบกล่องไม้ขีดคือยกสูงขึ้นเหมือนกล่องไม้ขีดแล้วก็องุ่นห้อยลงมาจากข้างบนอย่างนั้นก็ได้นะครับหรือจะทำแบบบอนไซก็คือปลูกในกระถางหรือหรือปลูกปลูกในพื้นดินก็ได้นะครับแล้วก็คอยตัดแต่งเอาไว้ให้ให้ต้นเขาเติบโตหน่อยแต่ว่าอย่างนี้ แบบบอนไซนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับในเมืองหรือว่าคนที่ไม่มีพื้นดินไม่มีพื้นที่ปลูกนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเรามีพื้นที่ปลูกก็ปลูกในดินจะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะปลูกนั้นก็ศึกษาให้เรียบร้อยนะครับเรา อย่าปลูกมากนะครับเวลาเราวางแผนอะไรต่างๆนานาก็เริ่มต้นจากน้อยเพื่อที่ว่าเราจะได้มีความรู้ให้เต็มที่ก่อนนั่นเองนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ บอกแล้วนะครับว่าเพียงแค่ให้เห็นภาพรวมว่าองุ่นนิ้วมือแม่มดเป็นองุ่นที่ราคาดีมากๆอร่อยมากแล้วก็ปลูกได้ทุกภาคทั่วประเทศไทยการปลูกไม่ยากนะครับสองปีได้ผลผลิตมาขายแล้วนะครับบนพื้นที่หนึ่งไร่ผลผลิตประมาณ สี่ถึงห้า ตันนะครับอันนี้หมายถึงเราดูแลเป็นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยทำอย่ามาเถียงนะครับแม้ อย่างโน้นอย่างนี้ขึ้นมาเถียงวุ่นวายไปหมดเพราะฉะนั้นถ้าตัวเองไม่เคยทำก็อย่ามาเถียงเอาเป็นว่า ถ้าคุณอยากทำคุณก็ดูคลิปแต่ถ้าคุณไม่อยากทำคุณก็ไม่ต้องดูคลิปนะครับตรงนี้ให้สำหรับคนที่เป็นน้ำไม่ล้นแก้วอย่างนั้น แค่นั้นเองนะครับผลผลิตบอกแล้วนะครับบนพื้นที่หนึ่งไร่ประมาณสี่ตันคิดดูว่า เราขายไม่ต้องแพงเหมือนในศูนย์การค้านะครับเอาแค่กิโลกรัมละประมาณสองร้อยบาทพอนะครับก็ทำกันสองคนสามีภรรยาก็ได้ใช้พื้นที่ไม่มากนะครับใช้พื้นที่แค่ประมาณ เท่าไหร่สองร้อยตารางวาถึงหนึ่งไร่นะครับเริ่มต้นเอาแค่นั้นเองก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามาดูนะครับท่านที่สนใจที่จะ ปลูกองุ่นก็ขอให้ดูคลิปต่อๆไปที่จะแนะนำในเรื่องพันธุ์ในเรื่องการปลูกแล้วก็ต่อเนื่องไปทุกๆคลิปนั่นเองขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับสวัสดีครับ